สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ดำเนินโครงการ พาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สอง ที่อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี จัด ยี่สิบเอ็ด คลินิกเฉพาะทางมาให้บริการประชาชน ผลการดำเนินงานคัดกรองเชิงรุก มีประชาชนเข้ารับบริการในคลินิกเฉพาะทาง รวม สองหมื่นห้าพันยี่สิบหก ราย จากการดำเนินโครงการในครั้งนี้ ได้รับผลตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างมาก ทำให้การพบแพทย์มีความสะดวก รวดเร็ว ทราบผลการตรวจทันที และได้รับการบริการจากแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ และอสม.เป็นอย่างดีอีกด้วย
ก็สะดวกสบายดีไม่ต้องไปโรงพยาบาลมันไวได้รับบริการที่ ที่ตรงจุดพอดีอ่ะ คือโครงการเนี้ยดีมากอ่ะ อยากให้มีอีก อยากให้มีต่อเนื่อง
โอ้ดีมากเลยแหละเพราะว่าจังหวัดอำเภอนี้มันไกลมากเลยกับจังหวัดกาญอ่ะบางคนไม่มีรถมีลาเขาก็ต้อง จ้างรถไปอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆเลยที่มาให้บริการประชาชน คนที่เขาเข้าไม่ถึงอะไรก็มีนะ ขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่เขา ตั้งวันนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
จังหวัดกาญจนบุรี น้อมนำพระบรมราโชบายด้านสาธารณสุขมาปฏิบัติเป็นแนวทางในการทำงานเพื่อพัฒนาสุขภาวะและคุณภาพชีวิตของประชาชน ตามรอยพระองค์ท่าน ร่วมมือร่วมใจทุกภาคส่วนขับเคลื่อนโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมอบเป็นของขวัญปีใหม่แด่ประชาชนชาวกาญจนบุรี ปวงข้าพระพุทธเจ้า น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ขอขอบคุณทีมงานภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน รวมทั้งทีมแพทย์ พยาบาล บุคลากรจากทุกแห่งที่มาร่วมให้บริการประชาชนในครั้งนี้ รวมทั้งผู้มีส่วนสนับสนุนทุกภาคส่วน ที่ทำให้โครงการนี้ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายของโครงการในการดูแลประชาชนเป็นอย่างดี นับเป็นโครงการที่เติมเต็มได้ทั้งกายและใจให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ด้วยความตั้งใจ ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลแค่ไหน เราจะนำแพทย์เฉพาะทางเข้าไปให้ถึง